สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดีเนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดี โอนเงินมาจำนวนสองร้อยบาทให้เราทำนี่ น้ำแข็งใสแจกเด็กๆค่ะ
ก็เลยได้มาทั้งหมดสิบจาน
สิบ
ก็สองร้อยพอดีเราก็เลยเอาแบบพิเศษไปครับ
พี่ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นชื่อ หัวใจบ่อปลาเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซไว้ข้างบนนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณพี่เขาค่ะไปเริ่มกันเลยปะ
เริ่มเลยเริ่มเลยนักเรียนเริ่มหมดแล้วไปเนี่ยเลยเนี่ยมา มา
อ้าว แจกฟรีครับ
บริการเสิร์ฟถึงที่เลยครับแจกฟรีบริการเสิร์ฟถึงที่ครับ
เดี๋ยวพี่ตักน้ำแข็งให้
เอาเอาน้ำแข็งไหมเดี๋ยวกินเปล่าๆ
เอาน้ำอะไรครับ โกโก้ ครับเขินเขิน
อันนี้อันนี้ขาประจำเอาน้ำแข็งเปล่า หรือจะเอาอย่างนี้อย่างเดียว เฮ้ยไม่ต้องเขินกันเอง เอา มา
หนูเอาน้ำอะไร
จัดให้เลยครับ
อย่าเขินดิ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
อ๋อ
นี่ครับ เบิ่ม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 เอาลอยน้ำ
แจกจริงนะคะ
เพราะว่ามีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับ แจกให้เต็มที่ อ้าวไป
วาง
คอนเฟกไม่ได้วันนี้เอาเอาไปทั้งจานเลย
อ่ะ อันนี้น้ำอะไรครับ
เฮ้ยลืมมาช้อนมาอีก อ้าว
อ้วนงง
โอ้โหเพิ่งจะได้จานเดียว หา ไม่กินก็ยัดเยียดให้เขากินนะผมอ่ะผมแจกไม่มีใครกินผมยัดเยียดอะวันนี้
เอาน้ำอะไรโกโก้ กินเลยหาช้อนก่อน อย่าเขินดิ เอาแห้งมาบีบนมเลย
พอไหมหวานพอไหมมา โอ้โหเขินกันทำไมฮะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
อ๋อ
ใส่นี่ปะใส่นี่ปะ
เดี๋ยว
เอานี่ปะใส่
อ๋อ
โอ้ยเอาไปเอานี่ปะ คอนเฟกให้น้องไป
ว่าไม่กินหรอวันเนี้ย
นี่ไงก็นี่ให้แล้วนี่ไง
ไม่ใช่แล้วไม่กินหรอ ไม่ต้องซื้อวันนี้เราแจ
ไม่ซื้อวันนี้แจก
ก
วันนี้แจกวันนี้แจกอันนี้ลูกค้าประจำลูกค้าประจำเดินไม่เอาช้อนได้
ไปเอาช้อนมา ไปเอาช้อนมากินเลย
เอาไปข้างไหนอีกได้วะหมดแล้วได้สามจาน แล้วลูกน้องลูกน้องจะว่าไงกินเลยกินเลยกินเลย
นู่นน่ะ
เออ อ่ะโค้ดไปเดี๋ยวขอกลับฐานทัพก่อนนะครับตอนนี้เด็กๆน้อยต้องไปตามเด็กมาก่อนไปครับ ได้ได้ลงแป๊บนึงครับ เราไปตามผู้โชคร้ายเอ้ยผู้โชคดีมาได้ครับนี่สี่จานครับ อ่ะคนแรกคนสวย อ่ะสวยสุดน้ำอะไรดีจ๊ะ
น้ำอะไร
อ่ะอ่ะมึงกินน้ำอะไร
คนละจาน
น้ำแดงน้ำแดง
อ่ะน้ำแดงไปหนึ่ง
มาติ ไอบิวอ่ะ
หายากนะหายากนะเร็วๆนะหายากนะ
ของฟรีอร่อยทุกอย่าง
เออ พ่อค้ารอ
จอกขนาดนี้
พ่อค้ารอไหม อด
เอออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ให้ตอบอีกทีรอไหม
รอ รอรอรอ
เอ อต้องอย่างนั้นสิบังคับบังคับ
ในประเทศแล้วคนนี้ไม่มีพูดได้แล้ว
เอ อนมไปเยอะๆเออ
ไปเยอะหนูมากิน
อะค่ะ
วายเรื่องมากโง่
ค่ะหนูน้ำอะไร
ไปแล้วหนึ่งจาน
น้ำแดงเหมือนเดิม
ได้ถุงล่ะ ไป
ไอบิวปักกะแรส
ค่ะ
โอเค มาครับ จานสุดท้าย เราขายเป็นจานนะครับเอาอีกไหม พอยัง เอาพอแล้วร้องขอชีวิต
พี่เบียร์มองหน้ากูแล้วกูกำลังเหม่อเลยฝากแก
ฮือช่ำๆ
นี่นี่เหม่อไปหมดแล้วนี่วายโง่ ไอบิวมันนั่งอยู่ริมสุด
ขอบคุณค่ะ
อย่า
ไปขอบขอบคุณนะที่มาเข้าแถว อ้าวเป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ไปแล้วโอเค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 
<laughs>
อ้าวมาสรุป ปิดท้ายแล้วครับคลิปนี้แจกที่เรียบร้อย
หมด
ของเด็กของเด็กของเด็กได้เจ็ดจานแล้วของร้านพี่ข้างๆเหลือก็ได้ไปไปแล้วไม่มีไม่มีใครแล้ว
แม่ครัวไปแล้ว
ร้านข้างๆให้ไปอีกสามถุงใส่ถุงไปครับก็คลิปนี้ก็ ขอให้ผลบุญนี้ส่งไปถึงพี่อะไรนะ
<laughs> พี่บอกป้าใจดี
อะไร ชื่อชื่อเฟซอะไร
ใจดีบอกปลา
อ่าใจดีบ่ปลาก็ใจดีบ่ปลาครับแคทเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อุ๊ยถ้าหนูพูดผิดหนูขอโทษนะคะ
นี่นะครับเป็น เอฟ ซี ครับแล้วยังโอนโอนตังมาให้เรา
ใช่
ทำน้ำแข็งแจกเด็ก บอกเลยตรงเนี้ยใครอยากจะร่วมอย่างเงี้ยทำได้โอนมาได้เดี๋ยวผมก็ทำแจกให้ได้ครับ ช่วยๆกัน
ใช่
ได้ได้บุญด้วยกันโอเคนะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆน่ารักไหมล่ะ
อุ๊ย